ทุกคนพร้อมแล้วหรือยังที่จะผจญภัยในโลกใบใหม่แนว เอ็ม เอ็ม โอ กับเหล่าเทอร์เนเรียน
Let's write a brand new storyline. This is a new beginning.
Tales of Tanorio
And let your heart sing. Let's have some fun in the sunshine.
โดยแมปนี้นะครับจะเป็นแนว Casual Turn Based สาย เอ็ม เอ็ม โอ Story ใครที่กำลังมองหาตัว gameplay นะครับและตัวเนื้อเรื่องนะครับผมบอกเลยนะว่าแมปนี้ทำมาดีมากเลยนะครับผม เมื่อเราเลือกเทอร์เนเรียสายที่เราต้องการได้แล้วนะครับก็จะเข้าสู่ช่วงเนื้อเรื่องของเรานั่นเอง
What do you say?
จะเกี่ยวกับการเดินทางไปยังเมืองต่างๆ โดยระหว่างการเดินทางเนี่ยเราจะพบปะกับผู้คนมากมายที่เป็น Tamer เหมือนกับเรานะครับ และเราก็ออกผจญภัยกับพวกพ้องที่มีจุดประสงค์เดียวกันนะครับก็คือขึ้นไปจุดสูงสุดเหล่า Tamer นั่นเองครับผม บอกเลยนะครับว่ามีเหล่าเทอร์เนเรียที่มากกว่าร้อยตัวและในเรื่องนะผมบอกเลยว่าน่าติดตามมากๆเลยครับผม
Holy climate, I'm on a bike! What the heck?
อ่าฮะ เพื่อนเราเดือดเลยวะ
Battle each other, creating a huge
แอบใบ้เพิ่มเติมเลยนะครับว่าตอนนี้มีเทอร์เรียนในตำนานมาด้วยนะครับผม
Tanorio to its core. Hearing of the rising threats, the celestial entity returns to Tanorio for the final time.